สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะสนามซิกนันอิเดียนาปาร์คเวลาตีสองตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมโดยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงานการพบกันสามนัดหลังของทั้งสองทีมเป็นแมนซิตี้ชนะไปได้ทั้งสามนัดและสกอร์สองประตูต่อหนึ่งทุกนัด ผลงานสามนัดล่าสุดของจูบานดอร์ทมุนด์ชนะสองแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มสตุตการ์ดเอาเลิกเอาชัยก่อนเจอแมนซิตี้ไปห้าประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของแมนซิตี้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะไบรตันไปสามประตูต่อหนึ่งความพร้อมของจูบานดอร์ทมุนด์จะไม่มีดอนเยลมาเลนมามุสดาฮุสมาโก้รอยมาตูโมเลนิโกชาลอตเตอร์แบกเซบาสเตียนอันแลและโทมัสมูนิเยแม่เจ็บเยอะขนาดนี้จะไหวไหมพี่ดอร์ทมุนด์สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าดอร์ทมุนด์จะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วยผู้รักษาประตูเจียกอโคเบล กองหลังจากขวาไปซ้ายฟิลิปพาเชคนิคลาสซูเลมัตฮุมเมนและราฟาเอลเกเรโรกลางคู่จูสเบลลิงแฮมกับซาลิออสซานกลางรุกจูเลียนบันส่วนสามประสานอเดเยมีมูโกโก้และทอแกนฮาซา ส่วนความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้จะขาดคายวอลเกอร์กับคาวินฟิลิปที่ยังบาดเจ็บและเซคิโอโกเมสที่ติดโทษแบนจากใบแดง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าแมนซิตี้จะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วยผู้รักษาประตูเอเดสันโมราเลสหลังจากขวาไปซ้ายมานูเอลอาคานจีรูแบนดีอาร์ตจอห์นสโตนและเจ้าคันเซโร กลางสามตัวโรดดี้เควินเดอะบอยกุนโดกันส่วนสามประสานฟิลโฟเดนเบอร์นาโดซิลวาและเออริงบราวฮาแลนด์ เกมคู่นี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกสุดมัน เพราะดอร์ทมุนด์ต้องการชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบ ส่วนแมนซิตี้ก็ต้องการชนะเพื่อการันตีจ่าฝูงของกลุ่ม เกมนี้น่าจะเห็นทั้งสองทีมเปิดเกมใส่กัน เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ เพราะนัดที่แล้วถล่มสตูดการ์ดมาแบบขาดลอย ห้า ประตูต่อศูนย์ และเกมนี้ก็ได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอล พวกเขาจึงน่าจะมีแรงฮึดที่อยากล้มแมนซิตี้เป็นอย่างมาก ส่วนแมนซิตี้ที่เข้ารอบไปแล้ว พวกเขาก็ยังเน้นอยู่เพื่อเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม เกมนี้จึงน่าจะเห็นแมนซิตี้จัดชุดหลักลุยกับดอร์ทมุนด์แน่นอน อีกทั้งฮาแลนด์จะกลับมาเยือนถิ่นเก่า เขาจึงอยากจะยิงทีมเก่าต่อหน้าแฟนบอลดอร์ทมุนด์แน่นอน แต่ด้วยเกมนี้ดอร์ทมุนด์ได้เล่นในบ้าน ประกอบกับมีเสียงเชียร์ของแฟนบอลหนุนหลัง จึงเชื่อว่าคู่นี้จะเสมอกันไปแบบสนุกสุดมัน สองประตูต่อสองครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ